ได้ไพ่ใหม่มาค่ะ Unlock Your Life นะคะ Oracle นะคะ Tarot เดี๋ยววันนี้ขอ3ใบให้กับไพ่ใหม่นะคะ ให้กับคนที่เข้ามาเห็นคลิปนี้นะคะ ในการเปิดไพ่นะคะใหม่นะคะ ให้กับเพื่อนๆ ขออนุญาตของรักษาครูบาอาจารย์นะคะ คนที่มาพบเห็นคลิปนี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของรักษาครูบาอาจารย์นะคะ หรือจักรวาลอยากจะบอกอะไรคนที่พบเห็นคลิปนี้หน่อยขอ3ใบนะคะ โอเค มาดูกัน นะคะ3ใบให้กับคนที่พบเห็นคลิปนี้ฟาซาวฟังเสียงหัวใจตัวเอง ครามให้ใจเย็นๆ โอ้โห high school อ่ะ โอเค ทุกคนที่พบเห็นคลิปนี้นะคะ หน่อยมีความรู้สึกว่า high school เนี่ยมันเหมือนกับการเป็นวัยรุ่นกัน มันเป็นช่วงจังหวะเวลาของความสุขของหน่อยเชื่อแน่ว่า เกือบทุกคนนะคะ เมื่อโตขึ้นเนี่ยนะคะ คุณจะรู้เลยว่าช่วงที่มีความสุขที่สุด ในชีวิตนะคะ ช่วงหนึ่งคือช่วง high school เพราะอะไร เพราะว่ามันเป็นช่วงที่เรานะคะ ได้ทำในสิ่งที่ เรา รักนะคะ อาจจะมีการแบบได้ไปเจอเพื่อนๆนะคะ ทุกวันตื่นเช้ามานะคะ ตื่นเช้ามาไปพบเจอเพื่อนๆเลิกเรียนเสร็จก็ไปหานะคะ อะไรรับประทานนะคะไปบางคนก็ไปออกกำลัง บางคนก็พากันไปเล่นกีฬา บางคนก็พากันไปสังสรรค์อะไรอย่างเงี้ย หน่อยว่า high school น่ะมันเป็นช่วงจังหวะชีวิตที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราอ่ะมีความสุขมากๆนะคะ เพราะว่าเมื่อโตขึ้นความรับผิดชอบมากขึ้นใช่ไหมทุกคน มันก็เหมือนกับมันทำให้เราเนี่ยมีความกดดันในชีวิตนะคะ หรือพบเจอปัญหาเราต้องมาแก้ปัญหาด้วยตัวเองนะคะ แต่ว่าการที่นะคะ high school เนี่ยเป็นช่วงจังหวะที่มีปัญหาก็ปรึกษาผู้ปกครองปรึกษาพ่อแม่นะคะ เงินทองก็เป็นการแบบ พ่อแม่รับผิดชอบอย่างเงี้ยไม่ใช่เราอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนกับในหัวสมองของเราเหมือนกับได้ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ เพราะฉะนั้น3ใบนี้นะคะมารวมกัน นะคะสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกเลยก็คือ หากณเวลานี้คุณอยู่ในจุดที่อย่างที่หน่อยบอกว่าผ่านช่วง high school มานานแล้วนะคะ การได้ใช้ชีวิตนะคะอยู่กับตัวเอง สิ่งหนึ่งที่เราอย่าลืมเลยก็คือนะคะ การที่เราต้องฟังเสียงตัวเอง การที่เราได้กลับมาอยู่กับตัวเองนะคะ การที่เราได้มีความใช้สมาธิใช้สติ ใช้ประสบการณ์ ใช้ความนิ่ง ใช้วิจารณญาณต่างๆ ในการใช้ชีวิตนะคะ ให้มากยิ่งขึ้น หรือบางทีนะคะไพ่อยากจะสื่อสารว่าการที่เราจะกลับไปเป็นคนที่มีความสุขนะคะ เหมือนเด็ก high school ได้เนี่ยนะคะ คนที่ยังไม่มีความกังวล คนที่ยังไม่มีความทุกข์หรือแบกรับปัญหาอะไรมากได้เนี่ยนะคะ คุณต้อง ให้เวลากับตัวเองนะคะ ให้เวลากับการมาฝึกสมาธิ ให้เวลากับการได้อยู่กับตัวเองนะคะ เพราะเขาบอกว่าการที่เราออกไปพบเจอปัญหานะคะ ในแต่ละวันมากมายมานะคะ สิ่งที่ดีที่สุดคือการกลับมาอยู่กับตัวเอง ฟังเสียงของตัวเอง ฟังเสียงในหัวสมอง ฟังเสียงในจิตใจของตัวเองว่าสิ่งที่เราแบกรับอยู่ สิ่งที่เราพบเจอนั้นเป็นยังไงนะคะ แล้วเราควรที่จะจัดการนะคะ พลังงานลบเรื่อง toxic ต่างๆ ในแต่ละวันแบบนั้นปัญหาต่างๆ ได้อย่างไร เพราะว่าเขาบอกว่าการที่เราอยู่กับตัวเอง การที่เรามีความสงบ มีสติสัมปชัญญะ มันจะสามารถทำให้เราสามารถแก้ปัญหาอะไรต่างๆ ได้แบบอย่างง่ายดาย แล้วหัวสมองเราก็จะโล่ง แล้วก็กลายเป็นคนที่มีความสุขเหมือนตอนที่อยู่ high school คือไม่คิดอะไรมากนะคะ คือการปล่อยวางนั่นเองทุกคน เมื่อเราโตขึ้นนะคะ เมื่อเราเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเราก็คือการที่เราสามารถที่จะปล่อยวางได้ ปล่อยวางเรื่องราวอะไรที่มันเป็นเรื่อง toxic และรับแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามานะคะ คัดสรรสิ่งดีๆนะคะ ที่จะเข้ามาในชีวิตแค่นั้นเอง เห็นไหมคะ ไพ่อีกใบหนึ่งหน่อยอยากดูว่าสิ่งที่หน่อยพูดมาถูกต้องไหม เห็นไหมคะ Dancing in the rain ทุกคนมีปัญหานะคะ ฝนเนี่ยมันเหมือนกับการเปียกชุ่มหน่อยเชื่อแน่ว่าคนส่วนใหญ่จะไม่ค่อยชอบฝนนะคะ หน้าฝนเพราะว่าอะไรมันเป็นการใช้ชีวิตลำบากอะแต่คุณเห็นภาพใบนี้ไหมคะ Dancing in the rain ถึงแม้ฝนจะตกนะคะ แต่ผู้หญิงคนนี้นะคะ มีแค่ร่ม มีแค่อุปกรณ์ มีแค่สติ หรือว่ามีแค่สิ่งที่ใช้ในการปิดกั้น เขาก็ไม่กลัวที่เขาจะเปียกอะนะคะ ใส่ชุดราตรีนะคะ ที่เต็มไปด้วยดอกไม้ดอกกุหลาบนะคะ สวยงามนะคะ ออกมาเริงระบำนะคะ ภายใต้สายฝน นั่นก็หมายความว่าหากคุณเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเอง หากคุณมีความสุขจากภายในนะคะ ไม่ว่าจะเจออะไรภายนอก คุณก็ยังกลับมามีความสุขได้ด้วยตัวเองอยู่วันยังค่ำอะทุกคนนะคะ เอาเป็นว่าหน่อยกลับเป็นกำลังใจให้กับคนที่พบเห็นคลิปนี้ น้อมรับพลังงานดีๆนี้ไปนะคะ ความสุขในทุกๆวันของคุณสามารถสร้างได้ด้วยตัวเองนะคะ อย่าลืมกดหัวใจเป็นค่าครูให้กันด้วยนะคะ โอเคหน่อยไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย